เดี๋ยวพี่ทีมอะไรอยู่แล้วอ๋อเนี่ยสี่ห้าเจ็ดจะมาอีก
แดงหมดเลยว่ะ น้ำเงิน
นะ น้ำเงินเดี๋ยว เดี๋ยวสวยนะ
แล้วท็อปบอกจะมาด้วยเหรอ
ใช่ท็อปมาอยู่
ขอลูกมาด้วย
เฮ้ยใช่เหรอพี่
ใช่ป่ะที่บอกว่าขอลูกมาเล่นด้วย
อ๋อเหรออ๋อเออเออเหรอไม่ได้อ่านเลย
ใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้เจอมานานแล้วนะอยู่โตแล้วเปล่าเนี่ย ตบปุ๊บตับเลยพี่
ตุบตับตุบตับเลยอ่ะ
ร้อยเดียวพอนะ
ของเราเนี่ยแปะปะแปะปะ
เด็กนี่ต้องให้มันหมดแรงก่อนอะ ถ้าต้นต้นเกมนี่เสร็จมัน
แล้วก็เล่นสองเกมพี่เนี่ย
เออ พอเล่นได้สักเกมที่สามอ่ะพอได้บอลบ่อยหน่อย <laughs> โอ้โห
เออ เรายังไงก็ได้เล่นสองเกมอยู่แล้ว เนี่ยเราก็อยู่
เออ เพราะถ้าลงไปเกมแรกเนี่ยมันออกก่อนเลยไงใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ได้เล่นสองเกมมาดิ
โอ้ยวันนี้ขาวเจอแดงสู้ไม่ไหวเลย
มันเอียงอยู่เนี่ย
อุ้ย โทษนะเก่ง
เอียงได้ไงวะ
สูสีสูสี
แบงค์นู้นพี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ประตู แบงค์เดียว
ธนาคารเดียว
สูสีอะนี่ ทำไมมันเอียงงี้วะ
ตับตุบตับจังเลย
เอียง
มีทีม
สี่ โอ้ยระวังระวัง
มือมือมือ
อยากเจอทีมไหนพี่เจ
เปลี่ยนรองเท้าดีกว่าเว้ย
อยากเจอทีมไหน
ไม่อยากเลยอยากกลับบ้านเลย ปกติจะมาเล่นยิงแล้วก็กลับบ้านนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กลับเลยเพราะยิงไม่ได้
ไม่ค่อยได้ยิงไม่ค่อยได้ยิงเลย
ไอ้ทงมาผมไม่ค่อยได้จ่ายให้พี่เจมส์เลยว่ะ
ไม่เป็นไร
มันมันชอบเรียกไง
อ่า
พี่เจมส์ไม่เรียกอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
แล้วไม่มาแล้ววันเนี้ย
ให้เขา
มาบอกมันจะมาดูอยู่
เล่นสบายๆดีกว่า
อยากมาเล่นนั่นแหละ
โอ้โห
มา
จ่ายแล้วจ่ายแล้วมันยิงไม่ค่อยได้
หินเต็มเลย นะ
เป็นโอกาสเยอะ
ทีมละเก้าใช่ไหมพี่ มีกี่คนนะสามสามทีม
คราวที่แล้วก็สาม
สี่
อ๋อ
สี่ลูกอยู่นะ น่าจะได้
สาม
ไม่ได้มัน
อาจารย์ธงนะ
ช้ามันมันมัวแต่คิดจะเอาท่าไหนดีไง
สี่ทีม ใคร
ไอ้ธง
คอนเทนต์ก็ชอบคอน
มันต้อง
เออผมผมก็
เทนต์ไง
คิดก่อนว่าจะยิงท่าไหนดีวะ
ไม่รู้มันสไตล์ไหนผมเล่นไม่เข้าใจ
นี่พี่หมีนี่
ใคร
อาจารย์ธงอ่ะ
หน้าโกแม่งงัดเฉยเลย
เข้าใจยากพี่
เดียวๆแล้วนะโอ้โหใกล้ๆนะ
ผมบอกว่าล็อกจนเราไปไม่ถูกเราจนเราจนขาเราตายแล้ว
มันเสียจังหวะเราไปแล้วไง
พอพอเราก็อย่างเงี้ยเราก็อย่างเงี้ยพอเรายืนดูเขาจะส่ง
โอ้โหส่งตั้งหลายลูก
ไม่ทันไม่ทันแกหมายถึง
หลุดตั้งหลายลูก
เล่นเล่นไม่ได้
แต่ก็ว่ามันขำๆนะไม่ซีเรียสนะ
รู้โกรธเปล่าไม่รู้ไม่กล้าว่าบ่อย
สนุกสนาน
โกรธเราไม่เข้าใจมันก็เข้าใจนะแต่ว่า
เหมือนล็อก
บ่นมันเล่นๆนะ
วนๆนะ
เข้าใจ
เอาคู่จริงเลยไม่กล้าเอาคู่ ลองเล่นแล้ว
พร้อมนะครับ
โอ้ยแฮมประตูก็ดีไว้เอ้า
เฮ้ยเอาเข้าเฉย ควักเข้าไปเฉย
ไหวไหมเนี่ยคุณหมีต้องช่วยอะไรไหมนี่
ใครพี่ ไม่มีปัญหา ยังไงก็ได้สองเกม
แล้วก็เจอแดงอีกรอบนึง
แล้วพี่น็อตแกเจ็บเข่าเหรอพี่วันนั้นน่ะ
ใคร
แต่นะ
พี่น็อตเจ็บเข่าเหรอ ที่หายไปเนี่ยพี่
รู้ว่าแก แกยังไม่ค่อย แบบหายใจยังไม่ค่อยทันอ่ะ
แต่แกไม่ แต่แกไม่ค่อยสมบูรณ์พี่น็อตอ่ะแล้วจังหวะ
เหรออ๋อ
เหมือนแกยังเหนื่อยอยู่
หลายๆจังหวะเวลาที่สังเกตว่าเวลาแกกลับตัวแกเหมือนแกล้มนะเหมือนแกทรงตัวไม่ค่อยได้เห็นไหม
อืม
เหมือนเวลาแกปกติแกแกกลับตัวอะไรเงี้ยแกจะปกตินะแต่ว่าที่วันที่แกมาเล่นวันนั้นนะ เหมือน
เหรอ
เหมือนแกกลับตัวแล้วเหมือนแกแบบ การทรงตัวแกยังไม่ค่อยดีอ่ะ
อ๋อ
ผมสังเกตหลายที่เวลาแกพลิกบอลอ่ะ แล้วเหมือนแกจะเซเซ่อ่ะ
balance แกไม่ได้อยู่
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อ๋อ
แต่ก่อนนี้ก็ไม่เป็นนะ
อืม
ก่อนนี้ก็ไม่เป็นนะ
ตอนอยู่แพทริกกับพิ้วเลยนะ
ไม่ใช่ตอนอยู่นี่ก็ไม่เป็นหลังจากที่แก
ก่อนน็อกกันนะ
ใช่ใช่ ก่อนน็อกแกก็ยังเล่นแบบล็อกอะไรได้ตลอดล็อกคือปกติเหมือนที่เล่น แต่พอหลังจากนั้นมาอาทิตย์นั้นอะ แกมาเล่นก่อนอาทิตย์นั้นอาทิตย์หนึ่งมั้งแล้วพี่โจก็บอกว่า คุยคุยอยู่พี่โจบอกเหมือนแกไม่ค่อยไม่ค่อยฟิตอะไรประมาณเนี้ยแล้ววันอาทิตย์ที่ผมมาแล้วมาเล่นพร้อมกับแกเหมือนเวลาแกกลับตัวเหมือนแกทรงตัวไม่ค่อยอยู่
แกคงรู้อะมั้งแกคงทักกันเลย
ใช่แกคงนั่นแหละแกคงจะรู้เหมือนแกเซเซเวลาแกล็อกเนี่ยแล้วเหมือนแกแบบ เซเซอ่ะ ไม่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 เหมือนเดิมมัน
ดีกว่านะ
คือไม่ใช่ว่าหายใจไม่ทันหรอกคือเหมือนกับว่า
โอเค
เราก็